เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเจอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ ตัวของฉันเองพอรักมาใจก็พลอยเปลี่ยนไปมากมาย ยอมทำทุกทางแค่ได้มีเธอ ผิดถูกที่ฉันทำทำลงไป สายตาใครยังไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคงต้องยอม
มันหัวเร็วไป หัวช่วงช่วงกับเปียโนเปล่าๆเร็วไป เพราะตอนนี้น้องร้องไม่มีอารมณ์เลยคือเป็นแบบเอาให้ตามเอาให้ทันเท่านั้นใช่ไหมอ่า
พี่จี๊บทักว่าเรื่อง feel อะค่ะ ให้ให้แบบให้ตอนนี้เรื่องร้องเทคนิคโอเคแล้ว แต่ว่าเรื่อง feel ให้มันแบบมีมากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะว่าช่วงหัวเนี่ยดนตรีมันน้อยมากมันจะได้ยินเสียงเราชัดดังนั้น feel เราต้องแบบซึ้งๆเพราะๆนุ่มๆเลยได้อารมณ์เยอะๆเพราะว่ามันจะคนดูมันก็จะได้ยินแค่เสียงดนตรีเสียงเรากับเสียงเปียโนเท่านั้นเองใช่ไหมดังนั้นตรงนั้นเราต้องเน้นเรื่องร้องเยอะๆ
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่มีพลังมากมาย ใครได้พบเจอจำต้องยอมและไม่มีทางต้านทานได้ ชอบค่ะ แบบยิ่งยิ่งนักดนตรีส่งหนูก็ยิ่งมีมากขึ้นนะคะ จากแรงที่แบบแรงตีกลองแรงกีตาร์เสียงเปียโนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้เพียงว่าทำเพราะรักทำเพราะเธอที่รักก็พอ เธอคือรักเธอคือใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไป แม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือผิดแค่ไหน
และคุณสามารถชม The Star Daily หนึ่ง ชั่วโมงเต็มอิ่มจุใจได้ สอง ช่องทาง คือทาง X Channel และ the star dot g member dot com ซึ่งวิธีการชม X Channel ก็มีวิธีง่ายๆด้วยกัน สาม วิธี วิธีที่ หนึ่ง รับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ วิธีที่ สอง รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band วิธีที่ สาม รับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ เค ยู band หรือจานดาวเทียม ดี ที วี นั่นเองครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถรับชม X Channel ได้อย่างจุใจ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง หก หก เก้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม แชนแนล ดอท คอม